มีตัวมีตัวมีตัวนะ
กูยึดแม่อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้เต้สัสเนี่ยมาแล้ว
ไอ้หวายโดดเข้าซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
มาระเบิดที
กูสายมันมาไม่เปิดแล้ว
เฮ้ยหวายระวัง อ่า
โอ้ยเหี้ยเจ็บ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 
อยู่เอเมนนะ ก็
หวยไรสัตว์
เฮ้ยเมนซีทีพูดผิด
เดี๋ยว
โอ้
นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยกูจะหนีซะหน่อยระเบิดจะระเบิดแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
เข้าซีทีเออเข้าไปวิ่งเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปเลย
หายละมึง
ตายได้ตาย ต้องไปสนเหี้ยนั้นฆ่ามันเลย
ลาก่อนเพื่อน
เมน
กลับมาดิเฮ้ยมันอยู่ตรงกูหนีไปแล้ว
เปิดให้กู
อ้าว
เอ้า
เหี้ยยังไม่สนุก
ไอ้ลูก
เฮียดีกูไม่มีอะไรเลยเฮ้ยบนนี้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 
มาไหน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 
ยิงรัวๆแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ลูกซอง
อ้าวตาย
อ้าวตายตายไปไปไปรูบุกบุกบุก
ลูกซอยตัวนึงลูกซอยตัวนึง
ที่ไหนอะ
เอาว่าข้างบนข้างบน
ไม่มีไหวไม่มี
เออ
ปากหลังกูเนี่ย
วางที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 
เฮ้ยหลังไอ้อ้ำไอ้อ้ำ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ยังอยู่อีกเหรอ
มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ดูกูทีดูกูที
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยผีหลอกไปเต้
เฮ้ยเป็นไซตัวนึงไอ้อ้ำโยนโยนโยนไปดิโยนระเบิดระเบิดไฟอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เลยตามไม่ไหว
เวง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 เพื่อนเวง
ซ้าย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 เดี๋ยวสโมกเดี๋ยวสโมกเดี๋ยวสโมก
เอาไอ้อ้ำไอ้โอเมนเปล่านั่น
มันโดนไฟกูตาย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 โอ้ยโอ้ยชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วย
บอกแล้วเต้กูไม่ต้องซื้อปืน
อะไรกูไม่เจอใครเลยครับ
มันซื้อกันปะ
มันเป็นลูกซองหมดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ลูกซองแรงมังกรเนี่ยเวนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ไปกูช่วยเลยเพื่อนสับตัวอ้าวหายหมดเลยเฮ้ยสับตัวเหี้ยอะไรเลยคนเดียว นี่
เฮ้ยคีย์บอร์ดค้าง
เล่นเข้าไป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 
มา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 อยู่ไหนสัตว์เอามาดิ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 เหี้ยมาดิควายโดนมาดิเหี้ย
เอ๊ะมันอยู่นี่ได้ไง โอ้โหคนดูนี่มันอยู่ไหนวะ
ไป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 วัยรุ่น ติดแตกไปติดแตกไป เดินยิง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 เลยเดินยิง
ลูกกระสุนแบบไอ้สัสหายละ
เฮ้ยเอ้า
ปืนพกปืนพกปืนพก
เฮ้ยสวย
80 80
หนีเลยหนีเลยเวลา
สวยสวยสวยหนีหนีหนี ขวานั่นแหละขวานั่นแหละ
โอ้ยึดแม่เกือบตายสัตว์โอ้
ตายวะ
ทำไมมึงไม่ยิงไอ้หวา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
120 127 127
เออมึงล็อกของมัน
127เฮียนี่นัดเดียวตายปืนพกก็ตายเฮียอะไรก็ตาย
เฮ้ยมาว่ะ
ไปไปไปเพื่อน
แล้วเพื่อนกูเอาดิเฮ้ยเอาหลังมึงหลังมึงเอาหลังมึงเออ
โอ้แล้วมันกินอะไรกูวะน่ะ
เฮ้ยเอามันดิเอามันดิเด็กเขี้ยเอามันดิมึงไหนสัตว์มึงหน่อย
แม่งเลือดอย่างน้อย
แม่เยสแม่เยส
แม่งย่อไอ้สัตว์
แม่เยส
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่น่าหลบเลย
ได้โอกาสได้โอกาสคืนตำแหน่งเว้ยสี่ตัว
มึงดูโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้พระเจ้ากูทำอะไรของกูเนี่ย
สบายสบายสบายเหล่านี้เป็นของเราแต่เราจะตาย
เฮ้ยให้หัวอีกแล้ว
ไอ้อาร์มแอบไว้เอาก๊อฟแอบไว้ออฟก๊อฟแอบไว้ก๊อฟ
เอ้ยเพื่อนกูเอา
อุ้ย
ไม่ทันแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยอะไร
ไปยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อย
อะไร
ลูกโดดไอ้
มาแตก
โอ้อ๋อไอ้เหี้ย
มันออฟนะมันออฟมันออฟเปอร์นะเฮ้ยมาทางนี้ได้เหี้ย
เฮ้ยไม่ทัน
ไอ้ดักไว้แต่ดักไว้
แตกเลยเหี้ยไอ้เต้
ไอ้เหี้ยนี่มันยิง
เฮ้ยเหี้ยกูหัวกูสัตว์
เต้
โผล่มาดิโผล่มาดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ kitchen ตัวสุดท้าย kitchen
เออเข้าไปเต้
โดนเต้นโดนอีก
นี่ไงเลยมึงเหี้ยอะไร
แต่ว่าเล่นมันข้างบนเยอะมากอุ้ย
เฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังโคตรเยอะ
มีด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 มันมีดมันมีดมัน
มีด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 
ไอ้เหี้ยกูจะไป
You want to play? Let's
ระวังด้วยครับลองหัวขาดด้วย
นี่ไงล่ะเหี้ย you want to play let's play
โอ้ my
โอ้มา
เอาน้ำเกลือมาล้างตากูทีไบเกิดที่อะไรขึ้นก๊อกข้างหน้ามึงมีซ้ายอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่รู้ละเล่นเลยเล่นเลยเอ้ยมันกู้อยู่มันกู้อยู่มันกู้อยู่เออ
สวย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 
ไอ้สัตว์
จะเบียนใส่เราไอ้สัตว์
กูก็ว่าอยู่เหี้ยอะไรมันขึ้นวะไอ้เหี้ย
เนี่ยโดนด้วยเหี้ย
เดี๋ยวเพื่อนกูเอาเดี๋ยวเพื่อนไปกูเอาเพื่อนไปกูเอาให้สวยเพื่อนไปกูเอาให้เพื่อนไปกูเอาอีกตัว
เฮ้ยกดผิด
สอง
อุ้ยสัตว์
โอ้
ได้
ต้องเหี้ยไป5ตัว
ไอ้ก็ไปเล่นนั่นเลย
โอ้ยสวยโอ้ย
โอ้ยเจโดนกินโดนไอ้สัตว์
ปึ๊กเอามาว่ะก๊อปเอาปืนเพื่อนก๊อปปืนเพื่อนไปก็ไปก็ไป
โอ้ข้างหลังไอ้สัตว์โอ้โหเย็ดแค่
เฮ้ยเฮียเสียงไม่หายกูปิดหน้าจอมันแล้วนะเนี่ยไอ้เฮีย
ตอนนั้นแหละ โอ้โหเอาอีกตัวอีกตัวอีกตัวเอามาเอ้ย
หลังไอ้สัตว์
เอาว่ะเพื่อนกูเอาว่ะ
ที่หลัง
ห้องน้ำห้อง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำละเอ้ย
เย็นแม่
หมดละ ห้องน้ำสุดท้ายห้องน้ำสุดท้าย
ไอ้ปะไอ้ก๊อฟน็อกดูหน่อย
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟห้องน้ำก๊อฟห้องน้ำไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เฮ้ยเจ๊
ก๊อฟดูหน่อยนะ
เออเอาตายอะไรเงี้ย
ลบเจ็บสัตว์อะ
มีสองตัวนะ
ขวาขวาเลยขวาเลย
เดี๋ยวนั้นละเท่านั้นละยิง rocket launcher ใส่กู อุ้ย ไป โอ้สุดหมด
ไอ้เฮียเดี๋ยวกูต่อยจอแม่งดิเวน
เอยังไม่รู้นะ
โอ้มันไม่มาเหรอเต้
ดุมยิงชิงอยู่เฮียชิงไปโลกหน้าเลย
ไม่รู้ส่งไว้เป็นสเกลอยู่
บีเพียบบีเพียบ
บีเพียบของจริง
โอ้หลังวะเต้
ตรงกูมีตรงกูมี โอ้โหไอ้เหี้ยเสียห้าตัวไอ้สัตว์
วัดดีปะ
ลองมันอยู่ที่คอ
วัดดีกว่า
เออวัดไปดิเฮียสัตว์ วัดลาดบัวขาวอ่ะ
สวยสวยสวย
โอ้โหแรง
เฮ้ยเฮีย อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้คุยสัตว์
งั้นรอบนี้ไม่ต้องส่ง tower ใช่ปะ
ใช่
canteen กับที่เดิมเนาะ
ใช่
ยาสระผมอะ
แล้วเชื่อม B ขวาต้อง smoke ปะ
ลูกเชื่อม
เขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น B ฝั่งขวาเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
ไม่ก็ smoke ลูกเดียว
น้ำเชื่อมไอ้เหี้ย
ตรงนี้ใช้แค่สองลูก
น้ำเชื่อมไม่ใช่ไม่ใช่เชื่อมคนละเชื่อมกันก็
เฮ้ยโอ้